นี่ดูครับผมเด็กหนุ่มอนาคตไกลถ้ามันมีค่ารถนะ นี่ครับผมของวัวม้าและตัวเอง และทุกๆวันนี้มันก็ยังคล้องสาวไปเดินโลตัสอยู่ทุกๆวัน
มันถ่ายแค่นี้ไม่ได้ ขาแข้งล็อกเข้ามา
นี่ครับผมซ้ายและขวาฮะควงได้ทั้งคู่
ล็อกขา ไม่ใช่ถ้าเกิดไม่ล็อกมันก็
กับเขาใช้ยาเจสซี่เจม ออกบนและออกล่างนะครับผมหาดูได้ยากนะครับผมบอกได้เลยว่าการเล่น roping ในประเทศไทยทุกๆวันนี้เล่นกันได้แค่5คนนะครับผม และนี่คือ1ใน5ของประเทศไทยนะครับผม เด็กหนุ่มจากปากช่องเจสซี่เจม ปกตินะครับผมถ้าเป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะเอาม้าเข้ามาได้เราจะเล่นบนหลังม้านะครับผมการเล่น roping ดูครับผมการตีตั๋วไปกับกรุงเทพระยอง ดู นี่ครับผมยกและของตัวเองนะฮะ ถือว่าแนวหน้าของ